สวัสดีครับ คลิปนี้มาสั้นๆจริงๆนะครับ เอาประสบการณ์ตัวเองในการซื้อที่แขวนฝักบัวมาฝากนะครับ ผมซื้อตัวนี้มาเป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่อลูมิเนียมยังไงมีสนิมแล้วนะ แล้วก็ที่เห็นน็อตขาดนะครับ ที่เป็นตัวหัวน็อตขาด ผมซื้อมาทั้งหมด สอง แบบ แล้วก็ซื้อมาทั้งหมด สี่ ตัวเรื่อยๆนะครับ แล้วพอตัวนี้เนี่ยใช้งานมาสักพักหนึ่งแทบจะไม่ค่อยได้แขวนด้วยนะ นี่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตรงนี้นะ ชัดเจนเลยมีขายทั่วไปในร้านค้าออนไลน์ คลิปนี้อยากจะมาเตือนว่าตัวนี้โยกแล้วนะครับ ซึ่งน็อตตัวนี้เท่าที่เห็นเนี่ย บริเวณเกลียวน็อตด้านในจะเป็นพลาสติกใสนะครับ ใช้งานมาสักพักหนึ่งพลาสติกขาดเนี่ยขาดแบบนี้เลย ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โยกละ ผมไม่ค่อยได้แขวนจริงๆแขวนไปไม่ถึงห้าครั้งด้วยมั้งเนี่ยนะครับ อย่างตัวข้างบนน็อตเป็นสนิมแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ไม่แนะนำอย่างแรงนะครับ สำหรับตัวบนตัวนี้ผมแนะนำซึ่งผมทำคลิปไว้ให้แล้ว แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นตัวเดียวกัน เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูตัวนี้สามารถถอดได้นะ ก็ค่อนข้างโอเคเลยเนี่ยนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเป็นพลาสติกหมด ไม่มีสนิมแน่นอน ออกแบบมาได้ดี ถ้าเกิดว่าติดไปแล้วซื้อมาเปลี่ยนเฉพาะหัวก็ได้นะครับ ก็โอเค คลิปนี้ก็อยากจะเอาข้อมูลมาฝากมาเตือนประมาณนี้นะครับ ก็ใช้งานมาแล้วเจอมาแล้วจริงๆกับตัวเอง ตัวนี้ทนกว่าราคาไม่แพงด้วย ราคาประมาณน่าจะไม่เกิน ห้าสิบ บาทนะครับ แต่ตัวทางซ้ายเนี่ยเห็นไหม โยกแล้วขาดแล้วนะครับ ไม่ทนไม่อยากแนะนำก็เอามาเตือนกันไว้ เป็นข้อมูลก่อนตัดสินใจนะครับสำหรับใครที่เปิดผ่านมาก็แวะดูสักนิดนึง ไอทีปัญญาพัฒน์เอามาฝากนะครับ